เรื่องย่อละคร เกมมายา พิมดาว ซูเปอร์สตาร์สาวสวยที่ประสบความสำเร็จรอบด้าน กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับกวิน ลูกชายบุญธรรมของอัคระ เศรษฐีด้านเคมีภัณฑ์ยักษ์ใหญ่ ทั้งคู่คือคู่รักที่ถูกจับตามองมากที่สุดในสังคม แต่ไม่มีใครรู้ว่า แท้จริงแล้ว กวินต้องการแต่งงานกับพิมพ์ เพราะหวังใช้ชื่อเสียงของพิมพ์มาช่วยทำให้ธุรกิจที่กำลังจะล้มละลายของเขาฟื้นตัวขึ้นมา และที่สำคัญไปกว่านั้น คือกวินไม่ต้องการให้อัคระรู้ว่าเขาแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเดีย ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอัคระมานานแล้ว ในวันแต่งงานของพิมพ์ ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่กัน บอดี้การ์ดหนุ่มผู้แสนดี ก็กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับฤดี แฟนสาวที่รักกันมานานหลายปี ซึ่งฤดีเป็นพนักงานในบริษัทของกวิน แต่การแต่งงานของทั้งสองคู่ก็เกิดเรื่องร้ายขึ้น เมื่อฤดีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ ทำให้อานนท์พี่ชายของฤดี ยกพวกไปเอาเรื่องกวินกลางงานแต่งงาน เพราะอานนท์เชื่อว่า กวินคือต้นเหตุที่ทำให้ฤดีต้องตาย งานแต่งงานของพิมพ์กับกวินจึงต้องยุติลง และถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด แต่เหตุการณ์ครั้งนี้กลับทำให้ประภาส อดีตนายตำรวจ พ่อของพิมพ์รู้สึกโล่งใจ เพราะรู้ว่าแท้จริงแล้ว อัคระอยู่เบื้องหลังคดีค้ายาเสพติดรายใหญ่ ตรงกันข้ามกับนภา แม่ของพิมพ์ ที่มุ่งมั่นจะจัดงานแต่งขึ้นมาอีกครั้ง ประภาสจึงตัดสินใจบอกความจริงให้นภารู้ แต่นภากลับคิดว่า ประภาสพยายามกุเรื่องขึ้นมา ด้านอัคระรู้ตัวว่ากำลังถูกตำรวจตามสืบเรื่องคดีค้ายาเสพติด จึงพยายามใช้ทุกวิถีทาง เพื่อให้กวินแต่งงานกับพิมดาว เพื่อใช้พิมดาวเป็นเครื่องมือ ป้องกันไม่ให้ประภาสแฉเบื้องหลังเกี่ยวกับธุรกิจมืด แต่ประภาสไม่ยอม อัคระจึงส่งลูกน้องไปยิงประภาสจนเสียชีวิต พร้อมทั้งให้กวินตามหาเอกสารต่างๆ ที่ประภาสรวบรวมไว้มาได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังขาดเอกสารสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่กวินยังตามหาไม่เจอ อัคระหัวเสียอย่างหนัก ยื่นคำขาดให้กวินหามาให้ได้ เพราะเอกสารนี้คือหลักฐานสำคัญ หากหลุดไปถึงมือตำรวจ อัคระและกวินต้องถูกจับอย่างดิ้นไม่หลุดแน่นอน หลังการตายของประภาส พิมพ์เริ่มเจอกับเหตุการณ์แปลกๆและตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตบ่อยๆ ทำให้ปริมผู้จัดการส่วนตัวของพิมพ์ ตัดสินใจส่งพิมพ์ไปเข้าคอร์สที่โรงเรียนสอนศิลปะการป้องกันตัว Bodywork ซึ่งกันร่วมลงขันกับวิทย์และเจต แต่การมาเรียนของพิมพ์กลับสร้างความไม่พอใจให้กับก้อยน้องสาวของฤดี เพราะก้อยไม่อยากให้กันใกล้ชิดกับพิมพ์มากนัก การรับหน้าที่เป็นเทรนเนอร์และบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับพิมพ์ด้วยตัวเอง เพราะต้องการสืบเรื่องการตายของอดีตแฟนสาว ที่เขาเชื่อว่ากวินต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน บ่อยครั้งที่พิมพ์รอดพ้นจากการถูกปองร้ายเพราะกันจะไปช่วยพิมพ์ได้ทันเวลาเสมอ จนพิมพ์เองก็แปลกใจผ่านคิดไปว่า กันเป็นคนที่สร้างเรื่องต่างๆขึ้นมา แม้ว่าตลอดเวลาทั้งคู่จะไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่ เพราะกันคิดว่าพิมพ์ดาวเป็นเพียงคุณหนูเอาแต่ใจไม่มีเหตุผล ทั้งคู่กลายเป็นคู่กัดกันไปซะทุกเรื่อง พิมพ์ทำงานหนักจนไม่มีเวลาเจอกับกวิน จนกระทั่งมีภาพหลุดของกวินสวีทอยู่กับสาวนิรนาม ผ่านหน้าหนังสือพิมพ์และโซเชียลมากมาย พิมพ์เสียใจมากจนไม่เป็นอันทำงาน แต่สุดท้ายเธอก็ให้โอกาสกวินเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ทำให้น้ำที่เป็นทั้งเพื่อนสนิทและ เอ อาร์ ที่มีหน้าที่ดูแลพิมพ์ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะน้ำเองก็หลงรักกวิน ส่วนกวินเมื่อได้รู้ว่าน้ำแอบรักตนมานาน ก็วางแผนใช้น้ำเป็นเครื่องมือในการตามหาเอกสารของประภาสคืนทันที แต่เมื่อรู้ว่าน้ำรู้ว่าตัวเองถูกหลอกใช้ ก็หวังใช้ความลับของกวินขู่กวิน เพื่อให้เขาเลิกกับพิมพ์ดาวมาหาตัวเอง เมื่อพิมพ์ดาวรู้เรื่องความสัมพันธ์ของน้ำกับกวิน ก็ตัดสัมพันธ์กับกวินและน้ำ พิมพ์เสียใจทั้งเรื่องคนรักและเพื่อนสนิท แต่ก็ยังมีกันและปริมที่คอยดูแลพิมพ์อยู่ไม่ห่าง จนกันกับพิมพ์เริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน และก่อเป็นความรักโดยที่ไม่รู้ตัว ในที่สุด กันก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว จนรู้ว่าอัคระคือผู้อยู่เบื้องหลังการตายของประภาส และการปองร้ายเอาชีวิตพิมพ์ในทุกๆเหตุการณ์ ประกอบกับระหว่างนั้น มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับพิมพ์อีก จนพิมพ์อดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเองกันแน่ จึงขอร้องกันให้เล่าเรื่องที่กันรู้ให้ฟัง กันจึงตัดสินใจเล่าเรื่องต่างๆให้พิมพ์ฟัง ด้วยความใจร้อนของพิมพ์ เธอตัดสินใจไปหากวิน เพราะต้องการถามถึงเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งเข้าทางกวินที่ต้องการตัวพิมพ์พอดี พิมพ์ถูกจับตัวไว้จนได้เห็นธาตุแท้ของกวินในที่สุด กันตามไปช่วยพิมพ์ออกมาได้ นั่นทำให้พิมพ์รู้ว่าการที่กันมาสนิทกับพิมพ์นั้นเพราะต้องการสืบเรื่องการตายของคนรักของเขา พิมพ์เสียใจมากและคิดว่าถูกกันหลอกมาตลอด หลังจากเหตุการณ์นี้ พิมพ์ไล่กันออกจากชีวิต กันเสียใจที่พิมพ์เข้าใจผิด เขาตัดสินใจเดินออกไปจากชีวิตของพิมพ์ แม้ในใจลึกๆทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แต่ก็ถือทิฐิด้วยกันทั้งคู่ ไม่มีใครกล้าพูดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง จึงทำให้ทั้งคู่ต้องห่างเหินกันไป สุดท้ายความรักของซูเปอร์สตาร์สาวคนดังกับบอดี้การ์ดจะลงเอยอย่างไร ติดตามต่อได้ในละครเกมมายาทางช่องวันค่ะ